น้องนาวาน้องสโหนเที่ยวญี่ปุ่นโตเป็นสาวสวยทั้งคู่ คุณพ่อหวงมาก แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวญี่ปุ่นกันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องนาวากับคุณแม่อ้อมพิยดาที่แท็กทีม เพื่อนรักน้องสโหนกับครอบครัวพ่อมอสปฏิภาณและแม่เกม น้องสวรรค์บินลัดฟ้าไปพักผ่อนชิลๆที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งน้องนาวาและน้องสโหนนั้นได้เติบโตมาพร้อมๆกัน อีกทั้งยังฉายแววออร่าความสวยแบบแพ็คคู่ เจิดจรัสตามรอยคุณพ่อคุณแม่สุดๆเลยล่ะค่ะ โดยทางด้านอ้อมพิยดานั้นก็ได้เผยคลิปบรรยากาศให้แฟนๆนั้นได้ชม บอกได้เลยค่ะว่าคุณพ่อนั้นทั้งห่วงและติดลูกสาวมากๆ โตเกียวอาจ๋าไม่ได้ไปด้วย เพราะต้องทำงานเลยไม่อยากจากลูก เดี๋ยวพวกเราเที่ยวเผื่อนะอาจ๋า และการเดินทางสบายมาก มีเก้าอี้แบบนอนยาวหลับสบายมากขอบคุณนะคะ แอร์เอเชีย ก็ลูกสาวโตเป็นสาวสวยน่ารักขนาดนี้ไม่ให้คุณพ่อห่วงยังไงไหวล่ะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ